ส้ม
อุ้ยไรนี่คือใครเดี๋ยวชิบหายกูได้มาคิว
แล้วขับรถ
<laughs> เดี๋ยวชิบพี่ได้มาคิวเดียวน้อง ผมน้องฟุกน้องฟุกแกไม่ด้วยพี่ดาวเยอะฟุกฟุกฟุกกูดาวเยอะไอ้ฟุกฟุกพี่ดาวเยอะพี่ดาวเยอะพี่ดาวเยอะ
เพลินเพลินเพลิน
สามารถมาร่วมสนุกพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ได้เลยที่เพจ Facebook PloyMiniGamer ทุกวันเวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่เลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยเข้ามาดูใหม่ฝากกด follow ให้หน่อยนะ follow ให้ไอ้เต้าหน่อยนะคะสวัสดีทุกคนเลย
พี่สาว
ใจเย็นๆเด้อใจเย็นเด้อ หาปืนให้ด่วนเราจะไป เฮ้ยข้าได้เอเคนะ เฮ้ยพี่ปืนครบว่ะน้อง โอ้โห เป็นบอทไม่รู้จุดจะบอท เออ เออเออเออดูด้วยค่ามากับพวกเลย
เด็กๆไปน้อง
พวกค่าเยอะนะเอ้ยเอเคนะเอาปะ เฮ้ยเราไปนี่เลยข้างบนข้างบนสีเขียวสีเขียวปะ
Okay.
เฮ้ยมีคนปะวะ เฮ้ยยังไงยังไงยังไงน้องฟุกน้องฟุก เออตายแม็กเดียวบอกเลย sniper ค่ะก็แปดลูก
อืม
เฮ้ยสีแดงข้างหน้าเนี่ยเลยไอ้ซากกันอะ เฮ้ยจอดดิเฮ้ย เฮ้ยยังอยู่ในความสงบเฮ้ย
ติดไม่ติดไม่ติด
เออติดตีติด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  วันนี้กูM150แหละวันเนี้ย
<laughs>
เครื่องร้อนว่ะน้องเฮ้ย
เฮ้ยมีใครจะไปกับผมเปล่า
เฮ้ย ไปพี่ไปพี่ขับให้พี่ขับให้พี่ขับให้ เอานี่คนขับ
ผมไป
เอาถังน้ำมันไปน้องฟุกหยิบถังน้ำมันไป
ไปไป
พี่ขับให้
ไป เออ
ขับไปหากอจีนะ
ห่างไกล
หายกำพี่หายกำหายกำ
ไปหากอจีนะ
จะไปพี่
พี่ เนี่ยระดับกัปตันน้องฟุกเชื่อใจพี่ระดับกัปตันขับพี่บอกเลย
จะไปจะไป
กอจีอยู่ไหนเอ้ย
พี่ทหารราบดูคนด้วย นู้นโอ้โหคนไกลพี่พลอย
โอ้โหโคตรไกลแม่งออกวงไปแล้วปะ
โอ้แต่เสียงมันดาวนี่
เราจะถึงมันไหมว่าน้องฟุกพี่ว่าเราถึงแหละ ความพยายามอยู่ไหนความจิบหายอยู่ที่นั่นเชื่อพี่ เฮ้ยมันหันมามองเอ้ยมองมันมองเฮ้ยกจิมองข้าเอ้ย เฮ้ยมันหันมามันหันมามันมองเราเฮ้ยมันท้าทาย
มันชาร์จมันชาร์จ
มันท้าทายมันท้าทายเรา
โอ้ยโอ้ยมันฉีดใส่ใครไม่รู้
มันต้องมีคนไว้ตรงนั้นอ่ะ
ในห้องน้ำ
ไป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 
เออ มันท้าทายมันท้าทายเราเว้ยเอ้ยว่าไงอะไวเลิน
มีคน หรือเปล่าใช่ข้างล่างมีคนไอ้ตรงที่มันยิง
เออข้ารู้มีคนมีคนมีคน ข้ารู้ข้ารู้เดี๋ยวตาย อุ้ยน้องน้องบ้าน ล่างบ้านล่างขวามีใต้ตีนแล้วเนี่ยใต้ตีน
Watch out!
อย่าให้มันมายิงเราไม่
นี่ตรงนี้มี
Watch out!
นะ
ที่มันไล่พี่ไปแล้วมันมีตัวพี่ไล่พี่ไป
Marked a location.
เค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  อุ้ยพี่จะชนหลังมันปะวะ
อย่ามายิงอย่ามายิง
เฮ้ยอย่าหลบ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 หลีกหลบหลีก
วู้ฮู้
Awesome.
โอ้ซัม
เอ้ยไปไหนเอ้ย
อะไรครับเนี่ย
เออเออ
ก็มาดี
เออ
Godzilla
เออเออยิงไปไหนเอ้ยลำแสงเลเซอร์อยากโดนจังเลยมาเด็ มาดิครับ
ขึ้นหัวมันขึ้นหัวมันพี่
ขึ้นหัวมันอ้า
เอ้า
อ้าว
เอามันทะลุเหรอ
เฮ้ยทีมเราเป็นไรเอ้ย
เอา
ทีมเราเป็นไรอ่ะเอ้ย
ไม่รู้พี่ไม่รู้โดนยิงจาก
ถ่ายรถไหล
เฮ้ยมีคนตรงนี้พี่ พลอยนี่ไง
Watch out!
อู้ในบ้านก็มี
Watch out!
โอ้ยติดปีกเครื่องบิน
น้อง อุ้ยดูดู
<laughs>
มีรถหามีรถไปหามีรถไปหา
เฮ้ยวิ่งไปชาร์จ
Marked a location.
น้องฟุก น้องฟุก
สวยพี่สวย
น็อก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 
น้องสองน้องสอง
สวย
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้พี่เคลียร์ให้
อย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภ ทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบบ้านมีบ้านมี
ตามมือตามมือ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้น้อง
น้ำมือตามหัว
น้องฟุกไปขึ้นรถ เออใช่เห็นคนอยู่ในบ้าน
เนี่ยตรงมา ส้มอ่ะเฮ้ยมันขับแล้วขับรถ
อุ้ยไรนี่คือใคร
ตายตายตาย
หลังมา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 นอน
อุ้ยตายตายคืออะไรเอ้ย
ปาสโมกพี่ปาสโมกให้พี่ปาสโมกให้
ปาให้อยู่ปาให้อยู่ปาให้อยู่
เออทำไมต้องยิงค่ะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ไอ้เอ็นมัน
พลอย
พี่ขามาพี่ชายมาพี่ชายมาพี่ชาย
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
อะไรมารู้ฝ่ายจังวะเนี่ย
เต็มไปหมดเลย
ก็จิมึงไปไกลเลยนะไม่มายุ่งตรงนี้เลยนะ เฮ้ยมันมาชาร์จมันมาชาร์จ
เดี๋ยวมันวนกลับมา
เฮ้ย
มาชาร์จ
มันชาร์จ
ติดตัวติดหัวติดตัวติดหัวไป
ล่วงเหรอล่วงเหรอ
มาสองคันมาสองคัน
Awesome.
อุ้ย เดี๋ยวผมเนตให้เดี๋ยวผมเนตให้ น่าจะโดนนะ
โอเคครับ พี่ไฟพี่ไฟ
เฮ้ยพลอย
เจ้าหนึ่งพี่เจ้าหนึ่ง
ตายหมดตายหมดตายหมด
สวยสวยรอตาหน้าตัวตู
เหลือตัวใกล้เหลือตัวใกล้เหลือตัวใกล้
ตีหน้าตีหน้าบัดเดตาหน้าตีหน้าตีหน้า
เดตี้ อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวดึงให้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 
พี่สโมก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 ให้
อุ้ย
ตรงต้นไม้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บปะจะไอ้ยะ เชี่ยเชี่ยหลังมาหลังมาหลังมีรถมา
อาจจะปะเฮยูฮู
ใช่ปะ
เฮ้ยเขามาทำอะไรกันที่นี่นักหนาเนี่ย
อุ้ยโดนตรงไหนก็ไม่รู้
ผมชุบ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 
Awesome.
อันนึงนะปาสโมกให้
เร็ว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 พี่รถไวมากไอ้เหี้ยกูน็อกกี่รอบมาเนี่ยมันมามันมามันมาเร็ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาดี
แค่ตรงนี้ก็มาหลังก็มาหลังก็มา
หลังพี่หลังมา
นิ่งไว้นิ่งไว้
Awesome.
กูดังต่างประเทศหรือไง
หลังมา
หลังมาหลังมาข้าง
เนี่ยคือ
บน
Watch out!
FC มาเต็มเลย
หลังมาหลังมา
FC พี่อยู่ต่างประเทศแหละพี่เข้าใจ
FC
ระเบิด
มาตาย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 
เออเอา
อะไรครับเนี่ย
ก็ตาย
<laughs> โคตรวุ่นวาย
อยู่ในความสงบก่อนเฮ้ยอยู่ในความสงบพี่เก็บของไป
ไปหาที่ยิงกันดีกว่าพี่
ไปน้อง ไม่เดือดไม่ใช่ตีพลอยไม่ดิแฟมิลี่ เดือดชิบหายกูได้มาคิว <laughs> เดือดชิบหายพี่ได้มาคิวเดียวน้อง
โอ้โห
100 นัดคูณ 6ค่านี้อย่างก๊อตเลยนะคะไม่อยากจะโม้
ไอสองกล่องนี้ขอเป็นร้อยนัดอีกทีหนึ่งนะ
เด็กๆไปน้อง
เย้
อุ้ย
อุ้ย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 ในเมือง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 
อะไรครับเนี่ย MK อย่างแรง นัดเดียววะเนี่ยครึ่งหลอดเลยเหรอ
โอ๊ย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 100 นัดคูณ 6ค่านี้อย่างก๊อตเลยนะค่านี้อย่างก๊อตเลยนะคะไม่อยากจะโม้
ไอสอง
ข้าไม่อยากจะโม้
แค่ใจ
ลงแล้วลงแล้ว
Marked an airdrop.
อุ้ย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 คมคมน้องฟุกน้องฟุกแกไม่ด้วยพี่ดาวเยอะฟุกฟุกฟุกกูดาวเยอะไอ้ฟุกฟุกพี่ดาวเยอะพี่ดาวเยอะพี่ดาวเยอะ
เพลินเพลินเพลิน
เพื่อนไปหน่อย
อ้าววงก็อยู่ที่เราวงเราอยู่ได้
อุ้ยมันเอาอะไรยิงกันนะโมซิน
พอจะมีกระสุนเคลียร์เรือไหมครับ
พี่พลอยได้กี่ได้คิวยัง
อ่านฟุกพี่ดาวฟุก
อุ้ย
เออมาดิเหรอ
ฟุกพี่ดาวฟุก
ดึงมาเข้ามาอยู่นี่ก่อน
ฟุกโดนฟุก
อุ้ย เอา
ฟุกสโมกไว้ไหมลูกสโมกสโมกมีไหมลูกเอ้ยสโมกไว้
ไอชาหายตัว
น็อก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 หนึ่งน็อกหนึ่ง
หายตัว
เออเอาหัวหลบไปลูกเอาหัวยัด
ไอตัว MK หาไม่เจออะ
อยากโดนชาร์จว่ะดูกาด150 นัดให้ดูเลย โอ้โหวง
โอ้วงแล้ววงไปหามันนะ
ไม่เนี่ยเดี๋ยวพี่ปาสโมกใส่รถแป๊บนึงพี่ปาสโมกใส่รถให้
จบแล้ว เราซุยนะ
โอ้ มันรู้ว่าเราจะเอารถมันก็เลยยิงรถ
เรา
เข้าหัวเข้าหัวน็อกน็อกไอ้โรงพยาบาลน็อก
สวยสวย
ฟุกฟุกฟุก
สวย
ช็อตที่เราจะเป็นพระเอกมา
ขึ้นรถพี่
ไปไปไป
แล้วฟุกไปโรง
อุ้ยโอ้
ไป
พยาบาลฟุก
รถไม่มีล้อ
Watch out!
รถไม่มี
ไปยังไง
เอารถ
ล้อ
ก็ไปไม่มีล้อก็ต้องไปฟุก
ไปกันเลยสิวะ
ดับเครื่องชนดับเครื่องชน ชาร์จมันชาร์จมันฟุก
รถไม่มีล้อ
อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอดเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมาแล้ว สวยกี้สวย
เออมาดิครับ
โอ้ยเฮียอะไรมึงมาในตอนนี้เนี่ย
ไอ้พวก
ไปน้อง
โอ้โห
โดนอีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง ช่วยพี่โตยช่วยพี่
เออ
ไหนไหน
โตยช่วยพี่ด้วย ฮัลโหล
ไหน
แตกหัว
ตาย
กินไก่
โคตรมั่ว
หูดับหูดับ
แต่พี่โกนแต่พี่โกน เกนชิเกดินเน่เฮีย